โอเคครับผมก็สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องยุบหนึ่งหกหกหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพามาดู ร้อยสิบ ไอ เนาะสายคีนครับคันนี้ ก็อะไรแต่งไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็คือจะเป็นไล่น็อตเลส น้าคมทั้งคันเลยนะครับ ย้ำเลยว่า ทั้งคันเนาะ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูแล้วกันว่าเขาเปลี่ยนตรงไหนไปบ้าง คร่าวๆน่าจะมี หลายบาทอยู่นะพันเนี้ย ก็คือเขายังไล่ไม่หมด ก็น่าจะประมาณนี้ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเลยที่เป็นน็อตเลสอ่ะ ก็จะเป็นของน้าคมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยดีกว่า ก็คันนี้จะเป็น ร้อยสิบ ไอ อ่าสีแดงล้วนนะ ก็เริ่มจากข้างบนเลย ข้างบนก็จะเป็น หน้าปัดก็จะเป็นเดิมของเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ จะไล่น็อตเลสในรูเห็นไหม เห็นไหมครับ ก็คือจะเป็นไล่น็อตเลสแล้วก็ไปแฮนด์หัวเฟือง ไปแฮนด์หัวเฟือง ก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ไล่มาแล้วจะสองปีสามปีแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือฮิตมากเลยนะหัวเฟือง ก็จะเป็นสลักเบรก หัวเฟืองนะครับ ดู ทางใต้ก็ไล่เนาะ ก็จะเป็นน็อตเลสเหมือนกัน แหมทางนี้ก็เหมือนกันครับ โอเคขยับลงมาก็จะเป็นตะกร้า ตะกร้าก็จะเป็นบูลเลนนะคมนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ ขยับลงมาอีก อืมขยับลงมาเห็นไหม อ่ายึดสายเบรกเดิมนะครับก็จะเป็นแต่น็อตที่ยึดจะเป็นน็อตของหัวเฟืองนะคมครับ นี่ก็จะสวยๆเงาๆนะเขาใส่มานานแล้วนะยังเงาอยู่เลยเนาะถ้าเป็นของจริงเนี่ยใครเห็นจะเงามากเลย สีก็ยังเงาอยู่เลยดู โอเค คันนี้จะเป็นรถเดิมนะครับ โอเคขยับลงมาก็จะเป็น น็อตยึด คาลิปเปอร์หัวเฟือง อืมแล้วก็ เพลาล้อเพลาล้อก็จะเป็นหัวเฟืองเหมือนกันครับ แล้วก็น็อตจานเบรกจะเป็นลายดอกไม้เนาะ แล้วก็บูชจัดเปลี่ยนเป็น บูชเลสครับผมดูดิยังเงาอยู่เลยอะ ยังเงาอยู่เลยบูชเลสอะ ก็จะใส่เรือนไม้ปกติเนาะ ส่วนขยับมาตรงนี้ก็จะเป็น น็อตปิดฝา ฝาตั้งวาล์วเนาะ ก็จะเป็นน็อตเลสเหมือนกันครับแต่อันนี้จะเป็น อ่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหัวเจาะนะ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ ดู นี่ ส่วนน็อตชุดสี น็อตชุดสีก็ยังจะเป็นคงเดิมก็คือจะเป็นหัวเฟืองเหมือนเดิมนะครับดู ส่วนพวกนี้ก็ใส่ แหวนรองเลสด้วย แตกแล้วเนาะ น่าจะโดนอะไรกดทับมาแหละ อ๋อ มันเป็นรอยไอเนี่ย เขาใส่เขาเคยใส่กันรอยอ่ะ มันจะเป็นกันรอยตรงเนี้ย เนี่ยมันจะมีรอย รอยหน่อยนึง โอเค อย่างมาจะเป็นหัวเฟืองหัวเฟือง ส่วนใหญ่คันนี้จะเป็นหัวเฟืองหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงชุดสี ก็จะเสริมแหวนเลสไปด้วย เป็นช่วงชุดสีก็จะเสริมแหวนเลสไปด้วย โอเคครับผมดู ส่วนแข้ง แข้งก็จะไล่เป็น น็อตหัวเฟืองรอบเลย เจอ ก็จะไล่เป็น หัวเฟืองรอบเลยครับแล้วก็ จัด ตัวปิดน้ำมันเครื่องเลส ตั้งคันเลส แล้วก็อุดคันสตาร์ทก็จะเป็นเลสนะครับผมเป็นหัวเนียนนะ คันนี้ก็ไม่มีลายอะไร เดี๋ยวผมขยับลงมาก็จะเป็น อันนี้น็อตปิดสวิงอาร์มเนาะน็อตปิดแกนสวิงอาร์มอ่ะ ก็จะเป็น เลสหัวเฟืองครับผม แล้วก็ยึดท่อก็จะเป็นหัวเฟือง ก็จะประมาณนี้ สำหรับชุดแข้งเนาะ โอเคครับผมขยับมาตรงนี้ก็จะเป็น อ่า น็อตยึด พักเท้าหลังเนาะก็จะเป็นหัวเฟืองเลสครับ ส่วน พักเท้าหลังจะเป็นพักเท้าเดิมเนาะ เสริมด้วยบูทยึดท่อ เลสนะครับผม โอเค แล้วก็ใส่กันรอยครอบท่อเนาะ ก็จะเป็นยึดด้วยน็อตหัวเฟือง เงาเงาประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม ส่วนโช้คก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ อืม ส่วนโช้คก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่ อย่ามาฝั่งนี้ เดี๋ยวดูใต้นี้ก่อนครับว่าเขาเปลี่ยนยัง โอเคสครับ อ่าก็คือจะเป็นน็อตปิด โช้คหัวเฟืองนะครับ ขยับมาก็จะเป็น แกนแกนล้อไอเนี่ยบูทแกนล้อเลส จะประมาณนี้ครับผม แล้วก็ มือลิง มือลิงจะเป็นของซูซูกินะครับ มือลิงจะเป็นของซูซูกิ โอเคครับผมส่วน ไอหางป้าเนี่ยมันหลุดตัวเนี่ยมันหลุดหายไป ก็จะเป็นเลสของน้าคมเหมือนกันนะครับ แล้วก็แกนล้อก็จะเป็นหัวเฟืองเหมือนเดิม ชุดเบรกหลังก็จะประมาณนี้ครับผม โอเค ขยับมา ตรงป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนก็จะเป็นหุ้ม เป็นขอบมิเนียมนะครับผม โอเค ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นครอบท่อสีดำเดิมเลยครับ เพิ่มเติมคือก็คือใส่หางปลาเลสนะคม แล้วก็น็อตปิดโช้ค แล้วก็น็อตยึดครอบท่อครอบไปเนี่ย ครอบสเตอร์ เป็นหัวเฟืองนะ เพิ่มเติมมีแหวนเลสด้วย ประมาณนี้ครับผม อืม แล้วก็จะมีอุด เขาเรียกไง อุดครอบสเตอร์เนี่ย จะประมาณนี้นะครับ ส่วนล้อ ล้อจะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กเดิม ล้อแม็กเดิมเลยครับผม เดิมโรงงานเลย โอเค คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ขยับมาฝั่งนี้ ขยับมาฝั่งนี้เนาะ ก็จะเป็น น็อตปิดขาตั้งเนี่ย จะเป็นหัวเฟือง เฟืองเลสครับ แล้วก็สวิงอาร์มก็จะเป็นน็อตปิดเลส ส่วนคันเกียร์ คันเกียร์เป็นของ เป็นมิเนียมครับผม แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นของ ของอะไรนะครับ แต่เป็นคันเกียร์มิเนียมเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม แล้วก็ อุดตั้งมาร์กเนาะ ก็จะเป็นลายดอกไม้ครับ แล้วก็จัด ด้วยน็อตหัวเฟืองรอบแข้งเลย จะให้ดูเนื้องานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม คันนี้เป็นรถใช้งาน โดยรวมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะก่อนว่าเขามีอะไรมั่ง เบาะล็อก เบาะล็อกแป๊บนึงนะ โอเคครับผม ใต้เบาะก็จะเป็นเดิมๆเนาะ เพิ่มเติมก็คือน็อตจับหลังนี้ก็จะเป็นหัวเฟืองน้าคม น็อตยึดไฟท้ายก็จะเป็นหัวเฟืองน้าคมเหมือนกัน แล้วก็ชุดสีก็จะเป็นหัวเฟืองน้าคมครับผม สำหรับคันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็ สนนราคาน็อตเลสก่อนดีกว่า ก็คือน็อตเลสอ่ะ เขาซื้ออยู่ประมาณ สองรอบ รอบละ สี่พันห้า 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 สองรอบเนาะ ก็จะประมาณ เก้าพัน เก้าพัน แล้วก็มาเก็บพวกยิบย่อยอีกครั้งละประมาณห้าร้อย ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับผม น็อตเลสงานน้าคมเขาขายคุณภาพเนาะ ก็ดูใช้มานานแล้วยังเงาอยู่เลยอะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยเห็นนะ ใช้มานานแล้วนะครับ เงากับเงากับครอบโซ่อีกอะ เอาง่ายๆเลย ก็คือเขาขายคุณภาพ ก็คือราคาจะ แพงกว่าตลาดทั่วไปเนาะ ก็จะสูงกว่านั่นแหละ แต่เขาขายคุณภาพ ก็จะประมาณนี้ครับผม ร้อยสิบ คันนี้เป็นเครื่องเดิมครับ เครื่องเดิมท่อเดิม ก็ไม่น่าจะฟังเสียงได้ <laughs> เพราะมันเป็นของเดิมหมดนะ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะ แล้วก็ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ส่วน ร้อยยี่สิบห้า ที่ผมปั้นอยู่ก็ มีอะไหล่ขยับบ้างแล้วเนาะ แต่มันต้องใช้เวลาเพราะมันต้องใช้เงิน เพราะผมจะเบิกเบิกหลายชิ้นเลย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ ร้อยยี่สิบห้า ก็สำหรับวันนี้ จากไปกับ ร้อยสิบ ไอ ครับผม น็อตน้าคมทั้งคัน ขอบคุณครับ